สบายดีสบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนมาพบมาพ้อกับนางบ๊ายบายพี่น้องวันนี้นางสิพาไปปิ้งมันต้นลาบพี่น้อง พาไปกันเลยพี่น้อง มันต้นพี่น้องนางสิปิ้ง แล้วก็สิลาบพี่น้อง ลาบคือเนื้อลาบคือปลานี่แหละพี่น้อง ปิ้งมันต้นพี่น้อง มันห้านาทีเห็นเด้ ปิ้งมัน ปะไว้นางก็สิไปหดผักต่อพี่น้อง หดผักมาแล้วจั่งสิมาลาบมันพี่น้อง กะว่ามันสุกจั่งสิมาลาบให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง ปะไว้นี่ก่อนไปหดผักก่อน หดผักพี่น้องฮอดสวนผักเลย ผัก ผักหอมป้อมนี่พี่น้อง โอ้ย เสียงเอื้อม หดผักบัวต่อ ปลูกกับแม่ แต่คลิปก่อนพู้นล่ะพี่น้องหากะใหญ่ นางก็บ่ได้ค่อยมา ใกล้ปานใด ถ่ายจักหน่อยเด้อกล้องก็ได้ นานต่อไปพี่น้อง ปลูกพอบ่ได้ซื้อนะพี่น้อง พอได้ใส่ป่นใส่แจ่วในครอบในครัวนี่แหละ น้ำก็น้ำหนองสระ หดต่อนานที่สามผักบัวพี่น้อง เราบ่อยากทั่วปานใดเพราะว่านานมันยาว อันนี้ก็ผักบัวอีกพี่น้องยังบ่เบิดใด ยังมีหลายนาน แต่ผักชี อั่น ผักหอมป้อมนานเดียว บ่ทั่วก็ช่างแต่ว่าแม่เพิ่นก็หดได้พี่น้อง น้ำหนองสระพี่น้องก็อยากขุ่นจักหน่อยได้ ใส่จักหน่อยเด้อพี่น้อง นั่งถือกล้องเอง ใส่จักหน่อยค่ะ กำลังขึ้นตะพัง อันนี้สิเป็นผักเทียมพี่น้อง ผักเทียมลาวผักเทียมมัน ตะกี้แต่ก่อนเนี่ย บ่แม่นผักเทียมหัวใหญ่นะพี่น้อง ผักเทียมแต่กี้พู้นแหละเพิ่นยังเอาแนวเอาหน่อเอาแนวมันไว้อยู่พี่น้อง อันนี้สิเป็นหมากเล่นพี่น้อง มะเขือเครือ ใส่จักหน่อยเด้อ นี่สิเป็นหมากถั่วพี่น้อง หากำลังใหญ่ หากะใส่ข้าง ต่อไปก็คือผัก ผักชีพี่น้อง อันนี้คือผักกาดพี่น้อง กินกับป่นกับแจ่ว บ่ได้ซื้อบ่ได้ขายบ่ได้แลกพี่น้อง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย กินกับป่นกับแจ่ว หดผักแล้วนางก็สิมาเกลือปลาพี่น้องจักเล็กจักน้อย ปลาก็บ่หลายปานใดดอกกินเบิดเลย ยังแต่ลูกมันหยบๆหยบๆพี่น้อง มันต้นก็สุกเรียบร้อยพี่น้องกำลังแกะ มันเป็นหัวแก่พี่น้องเอ้ยมันบ่อยากอันนั้นปานใด ถ้าเป็นหัวอ่อนน่ะสิไคแน่ หากะปอกแกะแล้ว นี่นะเพิ่นอยากแก่หัวมันแก่หน่อยหนึ่ง นางก็สิลาบพี่น้อง โอ้ย ต่อไปนางก็สิปรุงพี่น้อง ต้นหอมนาง หอมกับพริก เรียบร้อยพี่น้อง นางหั่นเข้ากัน ต่อไปก็คือแป้งนัวนางพี่น้อง ใส่หลายๆ ไปก็คือปลาร้านางพี่น้อง ปลาร้าพี่น้อง ต่อไปก็คือน้ำปลาจ้า แล้วเรียบร้อยพี่น้อง ลาบมันต้นของนาง มันยุมะยะ กินลาบมันต้นพี่น้อง ผู้ค้าก็เพื่อที่ว่างกล้องแล้วอึกทึกอึกกระทึกอยู่ขอโทษขออภัยเด้อ เปงหัวล้านก่อน แน่ลืมเอาบ่วง แซ่บเลยพี่น้อง อืมสะบัดชัดแท้วะ ไอ้หัวล้านเด้ แซ่บแซ่บพี่น้อง ลาบมันต้น สะบัดชันได้กระตูกนางนะ คันแม่นถือหัวน้อยมันยังสิแซ่บพี่น้องในหัวแก่มันเลย เผ็ด แซ่บคักกระดอพี่น้อง แล้วบัดสั่นแท้ สั่นกระช่างมันจักแซ่บ หอมให้ห่วยพี่น้อง อืม ผ้าตูดนางนะ แซ่บแท้ๆพี่น้องเลย อ๋อ ให้มา โอ้ โหดอะไรน้อยหนึ่ง แซ่บ ผักเพชร พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนางเลยพี่น้องทุกผู้ทุกคนกดกระดิ่งให้นางเลยพี่น้อง ซับสไครบ์ให้นางเลย เอาแล้วมานะเท ยับไป พี่น้องคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนเนาะกันนะพบกันใหม่